เปิดม่านเทศกาลแสดงไฟสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Nasatta Light Festival Winter Illumination สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ นับเป็นครั้งที่ แปด ของการจัดงาน ที่ตอกย้ำความสำเร็จในการยกระดับงานไฟประดับของไทยสู่มาตรฐานสากล งานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายอาชวันกงกันนั้น รองผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและเผยแพร่ข้อมูลด้านการท่องเที่ยว พร้อมด้วยพันธมิตรสำคัญจากทั้งภาครัฐและเอกชน สำหรับปีนี้งานได้เนรมิตพื้นที่สีเขียวกว่า สามสิบ ไร่ ณ Nasatta อุทยานไทย ให้กลายเป็นสวนแห่งสวรรค์ในธีม Fairy Dreams หรือสรวงสวรรค์นางฟ้า โดยมีแสงไฟนับล้านดวงถ่ายทอดศิลปะเปล่งประกายอย่างวิจิตรการตา นำเสนอความเชื่อและความงดงามในแบบอัตลักษณ์ไทยผ่านผลงานที่ภาคภูมิใจของฝีมือคนไทย การจัดงานนี้ยังจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกและถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง Nasatta พร้อมใจภักดิ์อีกด้วย ความสำเร็จของงานนี้เกิดจากความร่วมมือกับพันธมิตรผู้เชี่ยวชาญมากมาย อาทิ บริษัทสิริเลิศคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้ออกแบบ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ บริษัท Signify Commercial ประเทศไทยจำกัด ผู้นำระบบแสงสว่าง แอล อี ดี และบริษัทไทยเทคโนกลาสกรุ๊ปจำกัดมหาชน ที่สำคัญงานเทศกาลนี้ยังให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยเลือกนำวัสดุที่มีอยู่แล้วมาพัฒนาปรับปรุงผ่านกระบวนการออกแบบใหม่ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวง โซนและกิจกรรมที่ไม่ควรพลาด งานในปีนี้จัดแสดงศิลปะและประติมากรรมกว่า ยี่สิบสี่ โซน รวม แปด โซนใหม่ โดยมีไฮไลท์เช่น Thai Glorious Era Dreamscape สุโขทัย and Fairy Lily Fairy Wings และ Breath of Light Tunnel นอกจากนี้ผู้เข้าชมยังสามารถเพลิดเพลินกับการเช่าชุดไทยถ่ายรูป ลิ้มลองอาหารที่ร้านอาหารรสศรัทธาและร้านบิสโทร เลือกซื้อของฝากธีม Fairy Dream รวมถึงกิจกรรมสายมู เช่น ขอพรกับพระพิฆเนศและพระอวโลกิเตศวรอีกด้วย เทศกาลจัดขึ้นที่โครงการ Nasatta อุทยานไทย จังหวัดราชบุรี โดยมีระยะเวลาการจัดงานตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยาวไปจนถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาทำการของสถานที่คือ เก้า นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา แต่ช่วงเวลาสำคัญที่เปิดไฟให้ชมความอลังการ คือ สิบแปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา สำหรับการซื้อบัตรสามารถซื้อได้ที่หน้างาน เว็บไซต์ Nasatta Light Festival ThaiTicketMajor และแพลตฟอร์มพันธมิตรอื่น ๆ